สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการวรรณกรรมสองแคว พบกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ภาคภูมิสุขเจริญ เราจะมาพบกันเป็นประจำในทุกๆวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดถึงสิบสอง นาฬิกาโดยประมาณนะครับ กับรายการวรรณกรรมสองแควรายการดีๆที่มุ่งเน้นในเรื่องของสาระของความเป็นคติชน วรรณกรรมทั้งท้องถิ่นของเราเองทั้งประเทศไทยและก็สังคมโลกนะครับ สำหรับในปัจจุบันนี้นะครับ สถานีวิทยุของเราเนี่ยมีช่องทางในการติดต่อแล้วก็ติดตาม นะครับ รายการต่างๆ หลากหลายช่องทางด้วยกันนะครับ ในช่องทางแรกท่านผู้ฟังสามารถที่จะส่งจดหมายหรือไปรษณียบัตรต่างๆนะครับ โดยติดต่อมาที่สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ เก้า ตำบลท่าโพ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก รหัสไปรษณีย์ หกห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครับ และอีกหลายช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกเลยนะครับ ก็คือสามารถที่ติดต่อ พวกเรานะครับ หรือติดตามได้ใน Facebook ครับ โดยค้นหาชื่อสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร เอ็น ยู Radio นเรศวร และในแพลตฟอร์มอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะครับ ก็คือในช่องทาง YouTube ครับ สามารถที่จะค้นหาพิมพ์ค้นหาว่า เอ็น ยู Radio และอีกหนึ่งช่องทางเช่นเดียวกันนะครับ ในอีเมล address นะครับ สามารถที่จะส่งข้อความเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกันนะครับ โดยอีเมลที่จะส่งมาให้ส่งมาที่ เอ็น ยู radio หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า at rate เอ็น ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นั่นเองครับ และในวันนี้นะครับ เราก็ยังคงมีเรื่องราวที่มีความน่าสนใจ สัมพันธ์กับความเชื่อในสังคมและวัฒนธรรมของไทยเรานะครับ นั่นก็คือในเรื่องของความเชื่อที่เกี่ยวกับโลกต่างๆ ถ้าเราพูดถึงโลกต่างๆเนี่ย หลายๆท่านอาจจะไปเชื่อมโยงกับวรรณคดีหลักเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือไตรภูมิกถา หรือว่าไตรภูมิพระร่วง ซึ่งจัดอยู่ใน วรรณคดีนะครับ ที่อยู่ในสมัยของสุโขทัยตาม การอนุมานนะครับ ของนักวิชาการนะครับ ซึ่งในเรื่องราวของไตรภูมิเนี่ย ก็จะมีทั้งโลกสวรรค์ โลกมนุษย์ แล้วก็โลก เบื้องล่างหรือว่านรกนั่นเอง แต่นะครับใน ระยะเวลาช่วงนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวที่มีแต่ความสุขความสมหวังนะครับ หรือหลายๆท่านนะฮะที่อาจจะมีความเชื่อว่าถ้าเราปฏิบัติดีทำดีทำบุญสุนทานต่างๆนะครับ เมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วเราก็จะขึ้นไปอยู่ในโลกของสวรรค์นั่นเอง สำหรับสวรรค์ในความเชื่อทางศาสนาพุทธนั้นจะหมายถึงภูมิลำเนาหรือดินแดนที่มีอารมณ์เลิศด้วยดี เป็นที่อยู่ของเทวดานะครับ เหตุที่ทำให้มาเกิดเป็นเทวดาได้เนี่ยก็เพราะว่ามีการสร้างบุญกุศลไว้เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ เมื่ออุบัติขึ้นก็จะตั้งอยู่ในวัยหนุ่มสาวทันที จะมีความงดงามอยู่ตลอดเวลาครับ จนกว่าจะถึงเวลาจุติ ไม่มีความแก่บังเกิดขึ้นเหมือนในเมืองมนุษย์ มีวิมานก็คือที่อยู่อาศัยของเทวดา ล้วนแล้วแต่มีความวิจิตรงดงาม และมีขนาดแตกต่างกัน มีความเป็นอยู่ที่สะดวกสบาย มีอาหารทิพย์นะฮะ มีบริวารคอยรับใช้ใกล้ชิด มีเสื้อผ้าเป็นทิพย์ มีความวิจิตรงดงามบังเกิดขึ้นให้สวมใส่ กิจกรรมในแต่ละวันเนี่ยก็มี เรื่องราวของการเที่ยวนะครับความเพลิดเพลินบันเทิงอยู่ในการชมสวน การสังสรรค์กันระหว่างทวยเทพทั้งหลาย จะเห็นได้ว่าชีวิตในเทวภูมินั้นนะฮะ หรือว่าโลกของสวรรค์เนี่ยเป็นชีวิตของการเสวยบุญ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายไม่ต้องทำมาหากินใดๆ ไม่ต้องประกอบกิจอย่างทางโลก ไม่มีความเจ็บ ไม่มีความแก่ มีแต่ความสนุกสนานเพลิดเพลินบันเทิงในการเสวยสมบัติอันเป็นทิพย์ที่สำเร็จด้วยบุญ มีวิมานที่อยู่อันวิจิตรอลังการ มีบริวารคอยรับใช้ มีอุทยานสวรรค์ มีต้นไม้ มีดอกไม้ที่มีความสวยสดงดงาม เรียกได้ว่า เป็นสิ่งที่มีความน่าชื่นชมนะครับ แล้วก็ มีความสวยงามอยู่รอบๆตัว สวรรค์เนี่ยนะครับในแต่ละชั้นเนี่ยก็มีความแตกต่างกันตามกำลังแห่งบุญที่ตนได้สั่งสมไว้ครั้งเป็นมนุษย์ ยิ่งสวรรค์ชั้นที่สูงขึ้นไปมากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งจะมีทิพยสมบัติอันวิจิตรอลังการมากขึ้นไปเท่านั้น ถึงแม้ชาวสวรรค์เนี่ยจะมีความสุขสบาย แต่ก็มีชาวสวรรค์จำนวนมากยังคงประมาทในการดำเนินชีวิต ใช้บุญที่ตนสั่งสมมาไปเที่ยวเล่นเพลิดเพลินในกามคุณ ทั้งรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสอันเป็นทิพย์อยู่ทุกวันจึงไม่ได้หมั่นฟังธรรม ไม่ปฏิบัติธรรม ไม่อนุโมทนาบุญกับมนุษย์ผู้สร้างความดี ครั้นเมื่อจุตินิมิตบังเกิดขึ้น ย่อมเศร้าโศกเสียใจ พร่ำเพ้อพิไรรำพัน ไม่อยากจากสวรรค์ไป และเมื่อละจากอัตภาพนี้ แล้วก็ไม่แน่ว่าจะได้เกิดในสุคติภูมิอีกหรือไม่ เพราะได้เสวยทิพยสมบัติอยู่นี้ เนื่องจากผลบุญอาจจะส่งผลก่อนผลบาปที่ทำไว้ในอดีตนั่นเอง ถ้าพูดถึงชีวิตบนสวรรค์นั้นเป็นชีวิตที่ยาวนานมากเมื่อเทียบกับชีวิตเมืองมนุษย์นะครับ เมื่ออุบัติบนสวรรค์แล้วเนี่ยนะฮะซึ่งก็จะมีอายุไข ชั้นสูงสูงยิ่งยาวนานขึ้นไปอีก ถ้าหากเราสั่งสมบุญไว้น้อยเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เมื่ออุบัติบนสวรรค์แล้วจะไม่ว่าชั้นใดก็ตาม เขาก็จะไม่ยึดถือกันตามอาวุโส ไม่เหมือนในเมืองของมนุษย์ ใครอยู่นานผู้น้อยก็ต้องไปกราบไหว้ แต่บนสวรรค์นั้นไม่ใช่อย่างนั้นครับ ใครมีบุญมากผู้นั้นจะได้รับการยกย่อง ไปทางไหนมีแต่เหล่าเทพ ชื่นชม ยิ่งมีบุญระดับบุญใกล้เคียง ผู้ปกครองภพก็จะได้รับการต้อนรับเชิดชู แล้วก็นำมาซึ่งความปลาบปลื้มใจต่อเทพบุตรเทพธิดาที่มีศักย์ใหญ่ในสถานที่แห่งนั้นนะครับ แต่ถ้าหากใครบุญน้อยก็จะรู้สึกอายผู้ที่มีบุญมาก เมื่อเข้าไปสู่เทวสมาคมจะต้องนั่งอยู่ท้ายๆที่ประชุม ถ้าอายก็จะต้องอายอย่างยาวนาน แล้วก็นึกเสียดายว่าในครั้งเมื่อเราเป็นมนุษย์ทำไมไม่ทำบุญอย่างนั้นอย่างนี้ นี่เป็นความทุกข์ใจของชาวสวรรค์ที่มีสมบัติ ยศ อธิปไตยน้อยกว่าชาวสวรรค์เหล่าอื่น ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เพียงอยากจะให้ทุกท่านนะครับได้คิดว่าเทวภูมินั้นเป็นเพียงที่เสวยบุญเท่านั้น แต่โลกมนุษย์เป็นโลกแห่งการสั่งสมบุญให้ได้มากที่สุด ฝึกฝนตนเองให้หมดกิเลสให้ได้ เพื่อไปสู่ฝั่งแห่งนิพพาน แต่หากยังไปไม่ได้ก็ต้องพักระหว่างทางที่เทวโลกก่อน โดยอาศัยบุญที่สั่งสมอย่างดีแล้วนี้เป็นเสบียงเพื่อที่จะเดินทางไป และเพื่อกลับมาสร้างความดีใหม่ในโลกมนุษย์ และต้องวนเวียนอยู่อย่างนี้จนกว่าจะหมดกิเลสนั่นเอง เราจะเห็นได้ว่านะครับความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับสวรรค์เนี่ยหรือโลกของสวรรค์เนี่ยเป็นความเชื่อที่ชาวพุทธนะครับหรือในศาสนาอื่นๆที่มีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับสวรรค์เนี่ยก็ยังพูดถึงนะครับและถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผลักดันให้เราเนี่ยเร่งที่จะทำความดีก็คือปฏิบัติในสิ่งที่ดีนะฮะจริงๆต้องเรียกได้ว่าเป็นกุศโลบายด้วยนะครับแล้วก็เป็นวิธีปฏิบัติของแต่ละศาสนาเนี่ยที่มีความเชื่อเรื่องโลกของสวรรค์เนี่ยก็ทำให้ ศาสนิกชนนะครับได้ ละเว้นซึ่งความชั่วแล้วก็ปฏิบัติแต่ความดีซึ่งจะทำให้การอยู่ร่วมกันเนี่ยมีแต่ความสุขสงบนะครับ ส่วนจะอุบัติขึ้นณสวรรค์ชั้นไหนนั้นในแต่ละคนที่นะครับหมดชีวิตจากโลกมนุษย์แล้วก็ทำความดีเนี่ยนะฮะหรือจะเป็นเทวดาประเภทใดเนี่ย และอยู่ในฐานะอะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญที่ตัวเองสั่งสมมาเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์นั่นเอง ซึ่งได้มีกล่าวไว้ใน คิรายนสูตรนะครับของพระไตรปิฎกภาษาบาลีนะฮะซึ่งกล่าวถึงสวรรค์เนี่ยในแต่ละชั้นนะฮะซึ่งเรามักจะได้ยินนะครับเช่นในเพลงนะครับในปัจจุบันเนี่ยที่เราจะพูดถึงในเรื่องของสวรรค์ชั้นเจ็ดนะฮะหรือหลายๆท่านเนี่ยก็คงเอ๊ะสวรรค์เนี่ยเราเคยได้ยินมาว่ามีสวรรค์เจ็ดชั้นหรือเปล่านะฮะจริงๆแล้วนะครับในการจัดแบ่งชั้นของสวรรค์นั้นนะฮะเราจะแบ่งออกเป็นหกชั้นด้วยกันนะฮะ ที่เราได้ยินได้ฟังมาว่ามีเจ็ดเนี่ยก็จะเป็นความเปรียบนะครับให้นะครับมีการเปรียบเทียบว่ามันมีความสุขมากเหมือนขึ้นสวรรค์หรือว่าอยู่สูงกว่าสวรรค์ทั้งหกชั้น สำหรับสวรรค์ทั้งหกชั้นมีอะไรบ้างนะครับ ในชั้นที่หนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่าจตุมหาราชิกา สวรรค์ชั้นนี้จะตั้งอยู่ณเชิงเขาพระสุเมรุที่ได้ชื่อสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกานั้นเพราะมีเทพผู้เป็นใหญ่ครองสวรรค์ชั้นนี้อยู่ด้วยกันสี่ท่านด้วยกันนะฮะนั่นก็คือ ท้าวทัตรัฐ ปกครองพวกคนธรรพ์ ท้าววิรุฬหก ปกครองพวกกุมภัณฑ์ท้าววิรูปักษ์ปกครองพวกนาคและท้าวเวสสุวรรณปกครองพวกยักษ์นะครับจะเห็นได้ว่าหนึ่งท่านนะครับก็คือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยในปัจจุบันเนี้ยนะฮะก็ มีศาสนิกชนนะครับให้ความนับถือแล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะที่วัดใหญ่ของเรานะครับที่พิษณุโลกเนี่ยก็ได้มีนะครับศาลหรือว่าตั้งรูปเคารพของท้าวเวสสุวรรณเอาไว้สำหรับผู้ที่ มีการบูชาหรือนับถือต่างๆนะฮะ และสำหรับสวรรค์ชั้นที่สองนะครับก็คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หรือตาวติงสะนะฮะตั้งอยู่บนยอดเขาพระสุเมรุที่ชื่อว่าดาวดึงส์เพราะเป็นที่อยู่ของเทพผู้ปกครองภพถึงสามสิบสามองค์โดยมีท้าวสักกะเป็นประธานและที่สำคัญมีจุฬามณีเจดีย์ซึ่งทุกวันพระเทวดาจะมาประชุมกันที่ศาลาสุธรรมาเพื่อรับฟังโอวาทจากท้าวสักกะนั่นเอง สำหรับชั้นที่สามชื่อว่าชั้นยามา ซึ่งมีท้าวสุยามะเป็นจอมเทพ ชั้นที่สี่เรียกว่าชั้นดุสิต มีท้าวสันดุสิตนะครับเป็นจอมเทพ ชั้นที่ห้าเราเรียกว่านิมมานรดีมีท้าวสุนิมมิตรเป็นจอมเทพและชั้นสุดท้ายคือชั้นที่หกก็คือ ปรนิมมมิตวสวัตตี มีท้าววสวัตตีเป็นจอมเทพนั่นเองนั่นก็คือสวรรค์ทั้งหกชั้นนะฮะที่เป็นความเชื่อแล้วก็มีการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับในความเชื่อของพุทธศาสนิกชนนั่นเองนะฮะ เราจะเห็นได้ว่านะครับในสวรรค์ทั้งหกชั้นเนี่ยนะฮะก็จะมีกลุ่มของเทวดาผู้ปกครองชั้นนะครับ และก็นอกนั้นก็จะเป็นเทวดาที่มีลำดับรองรองลงมานะฮะที่อยู่ในแต่ละประจำชั้นต่างๆนะครับ ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่นะครับมุ่งเน้นที่จะให้นะครับคนที่อยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยนะครับก่อนที่จะใช้ชีวิตนะฮะอยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยแล้วก็จนสิ้นอายุไขเนี่ยได้เร่งทำกุศลทำความดีต่างๆเพื่อที่จะขึ้นไปนะครับเกิดยังบนสวรรค์ซึ่งมีแต่ความสุขสบายความสวยงามนั่นเองนะฮะ เราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับด้วยหัวข้อว่าด้วยเทวดาชั้นจตุมหาราชิกาซึ่งเป็นชั้นแรกของชกามาพจรเป็นชั้นสวรรค์ในคติของชาวพุทธนะฮะก็ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับโดยคุณธนกฤษ ก้องเวหานะครับซึ่งก็ได้นำมาจากสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็คือศิลปะแม็ก ดอท คอม นั่นเองนะฮะ สำหรับสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาเนี่ย นั่นก็คือภูมินะครับของเทพยดาชาวฟ้าซึ่งมีท้าวมหาราชทั้งสี่เป็นผู้ปกครองเป็นสวรรค์ชั้นแรกจากทั้งหมดหกชั้นตามความเชื่อทางพุทธศาสนาซึ่งเรียกรวมกันว่าชกามาพจร หนังสือในสมุดข่อยนะครับ ด้วยโครงการสืบสานมรดกวัฒนธรรมไทยเนี่ยได้ระบุสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาเนี่ยอยู่สูงจากพื้นดินนะครับขึ้นไปถึง สี่หมื่นหกพัน โยชน์ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขา ยุคันธรนะครับทางทิศใต้ของเขาสิเนรุราชมีเมืองสวรรค์สำหรับเทวดาอยู่สี่เมืองด้วยกันกว้างยาวเท่าๆกันก็คือประมาณ สี่แสน วา มีกำแพงทองล้อมรอบประดับประดาด้วยแก้วเจ็ดประการเทพพยดาที่นี่มีอายุห้าร้อยปีทิพย์ซึ่งเทียบกับมนุษย์ก็คือเก้าล้านปีเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับข้อมูลแบบเจาะลึกเกี่ยวกับสวรรค์ชั้นนี้เนี่ยจะมีรายละเอียดอยู่ในหนังสือโลกทีปนีของท่านเจ้าคุณพระเทพพยมุนีนะครับหรือว่าวิราชยานวโรเปรียญธรรมเก้าประโยคนะครับเจ้าอาวาสวัดดอนและเจ้าคณะเขตยานนาวากรุงเทพซึ่งท่านได้รจนาขึ้นตั้งแต่ดำรงสมณศักดิ์ พระศรีวิสุทธิโสพลจึงขอยกมาสรุปความเพื่ออ่านประดับความรู้นะครับ เทพนครทั้งสี่แห่งบนสวรรค์ชั้นนี้จะมีปราสาทแก้วเป็นวิมานของชาวฟ้า ส่วนผืนแผ่นดินเป็นแผ่นทองคำอร่าม ราบดังหน้ากรอง แต่อ่อนนุ่มดังฟูก เมื่อเหยียบก็อ่อนยุบก่อนจะคืนสภาพเรียบดังเก่า มีสระ โบกขรณีที่น้ำใสยิ่งกว่าแก้ว เต็มไปด้วยปทุมหรือว่าบัวนะครับ นานาชนิด ส่งกลิ่นเหมือนน้ำอบน้ำหอม ตลบอบอวนไปทั่ว ทั้งต้นไม้ดอกไม้นานาพันธุ์มีดอกผลเป็นทิพย์ให้ทวยเทพได้ชื่นชมตลอดไม่มีวันร่วงโรย สำหรับท้าวจตุมหาราชเนี่ยเทพนครทั้งสี่ในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาเนี่ยมีท้าวเทวราชผู้ยิ่งใหญ่ปกครองอยู่ด้วยกันสี่องค์ เรียกท้าวมหาราชทั้งสี่ก็คือท้าวจตุมหาราชหรือจตุโลกบาลนะฮะ ก็ได้แก่ท่านแรกนะครับก็คือทัตตรสนะครับมหาราชจอมเทพผู้ปกครองเบื้องบูรพาหรือทิศตะวันออก เป็นอธิบดีของคนธรรม ชาวสวรรค์จำนวนหนึ่งซึ่งมีความถนัดด้านดนตรี ศิลปศาสตร์ระบำรำฟ้อน และก็การขับเพลงที่มีชื่อเสียงในหมู่เทวดา งานชุมนุมรื่นเริงต่างๆของเทวดาจึงมีคนธรรพ์เนี่ยนะฮะร่วมสร้างความสำราญเสมอ กับองค์ที่สองนะครับก็คือวิรุณหกมหาราชจอมเทพผู้ปกครองเบื้องทักษิณหรือทิศใต้เป็นอธิบดีของ กุมภัณฑ์ยักษ์จำพวกหนึ่งท่าทีดุร้ายแล้วก็ร่างกายค่อนข้างพิกลก็คือท้องใหญ่แต่ตัวมหึมาแล้วก็มีอัณฑะเหมือนหม้อซึ่งเป็นที่มาของชื่อกุมภัณฑ์แม้จะก้าวร้าวแต่เคารพเชื่อฟังท้าววิรุณหกผู้เป็นนายเป็นอย่างยิ่ง สำหรับท่านที่สามนะครับก็คือวิรูปักษ์มหาราชจอมเทพผู้ปกครองเบื้องประจิมหรือทิศตะวันตกเป็นอธิบดีของนาคซึ่งล้วนมีฤทธิ์มากมีพิษรุนแรงฆ่าชีวิตคนได้ในพริบตาแล้วก็มีญาณนะครับหรือมีฌานเนี่ยรู้มิตรรู้ศัตรูเมื่อไปตามที่ต่างๆจะเนรมิตตนเป็นงูก็ได้เป็นกระแตก็ได้บ้างก็เป็นเทวดาเที่ยวเตร่ตามพงไพรอย่างสุขสำราญ และท่านที่สี่ก็คือเวสสุวรรณมหาราชหรือท้าวกุเวร จอมเทพผู้ปกครองเบื้องอุดรหรือทางทิศเหนือเป็นอธิบดีของยักษ์อสูรชั้นสูงซึ่งต่างจากกุมภัณฑ์และก็รากษส ซึ่งรากษสเนี่ยก็คือยักษ์ในรามเกียรติ์นะฮะเพราะมักมีร่างกายงามสง่าแล้วก็มีผิวพรรณที่ผุดผ่อง การอุบัติขึ้นเป็นเทพเนี่ยนะครับในชั้นเนี้ยการจะเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้น จตุมหาราชิกาหรือว่าชั้นที่หนึ่งเนี่ยสัตว์ทั้งหลายต้องสร้างบุญสร้างกุศลไว้มากพอเมื่อมาอุบัติในสวรรค์แล้วจะไม่ต้องอยู่ในครรภ์มารดาหรือฟองไข่อย่างมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานแต่จะเกิดเป็นร่างทิพย์เป็นวัยหนุ่มสาวเลย เมื่อเกิดในเทวโลกแล้วเทวดาผู้นั้นจะตั้งอยู่ในฐานะใดก็ตามแต่สถานที่อุบัติ กล่าวคือหากสร้างบุญกุศลไว้มากพอจะอุบัติในวิมานของตนทันที แต่ถ้ามีบุญน้อยไม่มีวิมานของตนหากอุบัติที่ตักของเทวดาองค์ใดจะเป็นบุตรธิดาของเทวดาองค์นั้นหากเป็นสตรีแล้วบังเกิดเหนือแท่นบรรทมของเทพองค์ใดก็จะเป็นบาทบริจาริกาของเทพองค์นั้นๆนะครับ หากบุญน้อยกว่านั้นอีกเพียงบังเกิดใกล้ๆที่บรรทมจะได้เป็นพนักงานตกแต่งประดับประดาอาภรณ์และเครื่องต้นเครื่องทรงของเทพองค์นั้นหรือหากเกิดในบริเวณปราสาทวิมานก็จะเป็นเทวดารับใช้เว้นเสียแต่จะอุบัติที่ระหว่างวิมานท้าวมหาราชเทพจะเป็นผู้ตัดสินด้วยวิจารณญาณว่าจะให้เป็นบริวารใครหรือรับมาเป็นบริวารของพระองค์เองนั่นเอง สำหรับใน เ, เรื่องของชีวิตความเป็นอยู่เทวดาชั้นจตุมหาราชิกาเนี่ยจะมีสรีระที่มีกายเป็นทิพย์ครับมีรูปงามสะอาดบริสุทธิ์ปราศจากมลทินไร้กลิ่นเหม็นร้ายใดๆสามารถเนรมิตกายให้ใหญ่โตหรือเล็กได้ดังใจปรารถนาเทวดาจำนวน ยี่สิบถึงแปดสิบ องค์อาจจะเนรมิตตนให้อยู่ในสถานที่เล็กน้อยเท่ากับปลายเส้นผมก็ยังได้ ซึ่งเทวดาเหล่านี้บริโภคอาหารทิพย์กินไปแล้วแห้งเหือดหายไปในร่างกาย ไม่มีการขับถ่ายไม่มีการถ่ายออกมาเป็นของเสียแล้วก็ไร้ซึ่งอุปัทวะอันตรายโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเรียกได้ว่าเสวยสุขสำราญอยู่ตลอดนั่นเอง สำหรับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก็เป็นทิพย์มีรัศมีส่องสว่างเป็นผ้าทิพย์ผืนเล็กเท่าดอกปีบแต่สามารถคลี่ออกเพื่อนุ่งห่มเป็นผ้าผืนใหญ่ยาวพอเหมาะแก่ร่างของเทวดาที่เป็นเจ้าของ ไม่ใช่แค่อาภรณ์ที่มีรัศมีที่เรืองรองสวยงามแต่วิมานที่สถิตและตัวเทวดาเองก็มีทำให้เทวโลกไม่มีราตรีอันมืดมัวเหมือนกับโลกมนุษย์นะครับ ดังเป็นกลางวันอยู่ตลอดเวลายังไม่นับรัศมีส่องสว่างจากแก้วแหวนเงินทองอันเป็นทิพย์ที่มีอยู่ทั่วไปในสวรรค์ชั้นนี้ สำหรับเทพนะครับชายขอบเรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้อยู่นะครับบริเวณสวรรค์ชั้นนั้นตรงๆเนี่ยที่กล่าวมาเนี่ยเป็นทวยเทพที่สถิตอยู่ในสวงสวรรค์จตุมหาราชิกาที่เป็นภูมิชั้นสูงเท่านั้นยังมีเทพพยดาชั้นล่างที่นับเนื่องในสวรรค์ชั้นนี้ด้วย พวกท่านจะอยู่ตามสถานที่ต่างๆ เช่น วิมานบนยอดเขา ตามอากาศ ต้นไม้ หรือที่เราคุ้นชื่อกันว่ารุกขเทวดา ที่จะอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ๆ เทวดาจำพวกนี้จะอยู่ใกล้ชิดมนุษย์ และสัตว์โลกทั้งหลายอย่างมาก แต่เราจะไม่สามารถมองเห็นวิมานของท่านได้ เห็นแต่ต้นไม้ใหญ่พุ่มใบดกหนาเท่านั้นซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็เป็นรายละเอียดส่วนหนึ่งเกี่ยวกับชาวสวรรค์ชั้นที่หนึ่งก็คือชั้นชกามาพจรหรือว่าจตุมหาราชิกา ท่านที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะค้นคว้าเพิ่มเติมในหนังสือโลกทีปนีของท่านเจ้าคุณพระเทพมุนีนะครับ หรือว่าวิราชยานวโรเปรียญธรรมเก้าประโยคเพิ่มเติมได้นะครับซึ่งในข้อมูลในวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะฮะ จากคุณธนกฤษก้องเวหานะครับ ซึ่งผมได้นำมาจากสื่ออิเล็กทรอนิกส์ส่วนหนึ่งนะครับ ในสื่อศิลปะ แม็ก ดอท คอม นั่นเองนะฮะ เราจะเห็นได้ว่าเรื่องราวที่เราพูดคุยในวันนี้นะครับ เป็นเพียงแค่เรื่องเล็กๆเรื่องหนึ่งนะครับ ที่มีการอธิบายในเรื่องราวของความเชื่อนะครับ ของพุทธศาสนิกชนที่เกี่ยวข้องกับโลกของสวรรค์ ซึ่งหลายท่านก็จะเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วนะครับ หรือหลายท่านเนี่ยก็อาจจะมีข้อมูลอยู่บางส่วนนะครับ แต่รายละเอียดของสวรรค์ในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างมีรายละเอียดที่มีความปลีกย่อยอยู่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะฮะมหาเทพนะครับที่ ปกครองในสวรรค์ในแต่ละชั้นนะครับ หรือว่าส่วนประกอบต่างๆที่เกิดขึ้นในสวรรค์ในแต่ละชั้น สถานที่ตั้งอยู่นะครับต่างๆ หรือแม้กระทั่งนะครับ การทำกรรมดีลักษณะใดจึงจะได้ขึ้นมาเกิดในสวรรค์แต่ละชั้นนะฮะ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็ได้นำเอาข้อมูลเบื้องต้นของสวรรค์ชั้นแรกนะครับ ก็คือสวรรค์จตุมหาราชิกานะครับ ซึ่งก็จะมีการจัดแบ่งหรือมีผู้ครองอยู่ด้วยกันนะครับ โดยการปกครองด้วยกัน สี่ องค์ด้วยกันนะฮะ แล้วก็มีเทพนะครับ ผู้ปกครองที่เป็นเทพองค์ใหญ่นะครับ ปกครองอยู่ในแต่ละทิศนั่นเองนะฮะ ก็ถือว่านะครับเป็น ทั้งกุศโลบายนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นทั้งความเชื่อที่มุ่งเน้นที่จะทำให้ผู้ที่มีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับสวรรค์เนี่ยหมั่นที่จะสร้างกรรมดีนะครับ ก็คือปฏิบัติดีนะฮะ เพื่อที่จะสร้างผลบุญต่างๆ แล้วก็นำไปสู่ความสุขนะครับ อาจจะตามความเชื่อนะครับ เมื่อได้สิ้นจากโลกใบนี้ไปแล้วนะครับ โลกมนุษย์เนี่ยก็จะได้บังเกิดอยู่ในภพภูมิ ความสบายในชั้นสวรรค์นั่นเอง ก็เรียกได้ว่านะครับเป็นความเชื่อที่มีส่วนหนึ่งนะครับในการกำหนดพฤติกรรมนะครับการปฏิบัติต่างๆของคนในสังคมที่มีความเชื่อในรูปแบบเดียวกันนั่นเองนะครับ ท่านผู้ฟังติดต่อกับรายการของเราพูดคุยนะครับ หรืออาจจะแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นต่างๆนะครับ เสนอแนะก็สามารถที่จะติดต่อกับเรานะครับ หรือติดตามหลายช่องทางด้วยกันนะครับ โดยช่องทางในการติดต่อท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะเขียนจดหมายนะครับ ไปรษณียบัตรหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับ โดยส่งเข้ามาที่อยู่ที่สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ เก้า ตำบลท่าโพ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก รหัสไปรษณีย์ หกห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครับ หรือจะฝากข้อความโดยส่งเข้ามาในอีเมล address นะครับ โดยพิมพ์ข้อความและส่งเข้ามาที่ NURADIO หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า address nu dot ac dot th นั่นเองครับ กับอีกสองช่องทางนะครับ ซึ่งเป็นสื่อปัจจุบันทันสมัยมากๆเลยนะครับ ช่องทางแรกเลยสามารถติดตามรายการต่างๆนะครับ แล้วก็รายการของเราด้วยนะฮะ ที่ช่องทางทาง Facebook ครับ โดยค้นหาเข้าไปที่สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร NURADIO นเรศวร และอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ครับ โดยพิมพ์ค้นหาคำว่า NURADIO ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งท่านผู้ฟังก็จะไม่พลาดที่จะติดตามรับฟังรับชมนะครับ ข้อมูลดีๆของรายการต่างๆของสถานีวิทยุของเรานะครับ สำหรับในวันนี้ผมขอนำรายการวรรณกรรมสองแควจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน เราจะกลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดถึงสิบสอง นาฬิกาโดยประมาณ สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ